เวฟ125ไอไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ปี 54 ไมล์ฟ้าแท้ตรงรุ่นนะครับ สตาร์ทเท้า เครื่อง 54 นะครับ ไม่ชัก เรือน CB ชุดสีเบิกใหม่ ABS นะครับ เดี๋ยวเบาะเปลี่ยนเป็นเบาะเดิมให้นะครับ กำลังสั่งมา ล้อหน้าหลังขึ้นใหม่นะครับ ยางหน้าหลัง IRC ไล่น็อตทองชุดสีนะครับ สีแข้งเดิมน็อตเดิม เครื่องดีนะครับ ไม่เยิ้ม ชุดสีสวยนะครับ ไม่มีรอยไม่มีแตก ป้ายทะเบียนชลบุรี 92 นะครับ ภาษี 64 ถังน้ำมันใส่นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สูงต่ำติดครบ เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับ 3 จุด เครื่องดีนะครับ เดินเบานิ่งๆนะครับ ท่อเดินคอนะครับผ่า เดี๋ยวใส่เบาะเดิมทรงก็จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้ใส่เบาะนี้ไปก่อน สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ